สุขภาพแข็งแรงให้ด้วย
เออ กะกะมันถูกกะให้ เศร้าถูกเศร้า นั่นคิดเอา
บรรยากาศรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าครับผม
น้อย
การเฮ็ดหนังล่วงเกินไปกัน
พี่ดาอยู่ไหนพี่ดาน่ะพี่ดาอยู่ไหน พี่ดาอยู่สายเฟมพี่เอ็มมานี่
คนละพวงคนละพวงกราบตีด้วยนะ
จะลูกต่อไปนี่ก็ว่าได้ทุกข์ ยากก็บ่ให้ยาก
เก็บโทรศัพท์เลยเก็บโทรศัพท์เลยมานี่เลย
เอาพี่ละนะ ล้างเท้าล้างเท้ากราบตีนด้วยนะพี่คุณอ่ะกราบตีนเลย ไปกราบทุกคนไปกราบทุกคนกราบยายชูด้วยไปไหว้ยายชูด้วยอ่ะ
เรียนหนังสือเก่งบอกมัน
เอายื่นให้ยายตัวเองยื่นให้ยายตัวเองสิเนี่ย ยื่นให้ยายตัวเอง
สวัสดีครับ
เอายายเตียงอยู่ไหนล่ะยายเตียง
อย่าเพิ่งพี่ดาอย่าเพิ่งพี่ดาอย่าเพิ่ง
เอาน้องคุณก็ไปไหว้ยายละ เอาเดี๋ยวอ๋อน้องคุณนำไป
เออ กะกะมันถูกกะให้ เศร้าถูกเศร้า นั่นคิดเอา อดเอาพออดได้อดเอา
ไปยายเตียงไปนั่ง
มีหยังใหญ่กับบ่มีหยังดอก
เอาเล่นเล่นไป
สิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
มา มาพี่คุณมา เดี๋ยวไปไหว้ไปไหว้นู่นมามามาแล้วก็เอาอีกก็ได้ไปอีกไปไหว้ไปไหว้ก็ได้
สกายมา สกายมารดน้ำก่อน
รักลูกมากมามาพี่คุณมา
หลายลูกหลาน
ไปไป
มาเร็วมาเร็วมากับแม่เร็ว
ใครวะเนี่ย
ร้อนนะเอ็มเก่าเอียงอะไร ทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ขันสุขก็ให้สุขยิ่ง
ไปพี่ดาไปไปไหว้คุณยายทวด
ทำมาค่ะ
อย่าเพิ่งยำพี่ดาอย่าทำหมดหรือยังครบหรือยัง พี่ครบหรือยัง
ร้อนอ่ะตัวเองร้อน
มา ใครจะมาให้ยายก่อน
เดี๋ยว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 แป๊บนึงให้พี่ดาหน่อย
ต่อไปเป็น ต่อไปมาพี่เอ็ม
ทีละคนทีละคนทีละคน เจ็บขาไปให้เด็กหน่อยนะ เจ็บขามา ให้เด็กหน่อยโหด เจ็บขามาให้เด็กหน่อยโหด พี่คุณก็ต้องมาลดแม่ด้วยนะกับพ่อ
คิดเงินได้เงินคิดทองขอให้ได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่ง
เดี๋ยวไปเอาน้ำมา
พี่วิกนี่ขาลอยลอยอยู่นี่อ้วนต่อไปยายอ้วน
มันก็เริ่มต้นไปแต่พี่เป็นอยู่ซะละ
คนทำหรือยังลูก
ไม่ต้องเยอะมาก
โทรศัพท์หนึ่ง
ไม่งอแงนะ
นั่งนั่งกับแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยังไม่
หายเร็วๆนะ ยายคิดถึงนะยายรักนะ
มาแล้วดอกเด้อ เอาเอาเดี๋ยวจะให้ทำมานั่นมา
ใหญ่มืออื่นนี่ละมืออื่นนี่ละ
ด้วยด้วยด้วยสุขภาพแข็งแรงให้ด้วย มาค่ะ ดีจุ่มแล้ว
ครับ มืออื่นนี่ยายเปียกลงน้ำเลย
บอกว่าไปเติมน้ำ เอา
เอาว่าให้
ไปให้แม่จ๋า ให้แม่จ๋า
ไปก็ต้องมาลดแม่นะ
ให้เฮ็ดก่อนนี่ บ่บ่บ่เสียภาพ
เอามันทับเปียกเหรอ เอาเด็กๆมาใครจะลดนี่ให้ร้อยหนึ่งเลยนะเนี่ย
เขาดาได้
โอ๊ย
แม่ว่าท่านได้จบให้เขาดา
ให้เขาด่า
มันเป็นดาเขาคันดาเขามันสิยา
แล้วน้ำมาเติมอีก
ให้คุณตาเลยลูกให้คุณตา
เหมือนแต่น้ำเดินมาหมดเลยข้างๆนี่ละ นั่งทำแม่ดีๆสิ เอากลับเลยกลับตีเลยกลับตีเลย เออขอให้น้องคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นเด็ก
มาทีนี้น่ะ
เป็นเด็กที่น่ารัก ตั้งใจเรียนนะครับ
พี่แม่แม่พี่เอ็มก็ไปนั่ง
ไปรถพ่อด้วย
พี่เอ็มมาเร็วลูกเร็ว
ไป
พี่เอ็มมา แม่
ไปไปกับพ่อน้องไม่กินเองไปเพียงพอแล้วเอาแก้วให้คนอื่นด้วย
ใส่ดีใส่สิน สุขภาพแข็งแรงสุขภาพมาก่อน
ไปห้องกับพ่ออะไรคะ
อะไรล่ะ
สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับหลานนาน
ต่อไปนี่
ๆมันมันน่าจะเกินนะ
มันน่าจะ
มันไม่พอ
มันไม่พอสิบสองล้านนะ
เอา
ก็ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรง ก็อะไร หลานก็ไม่เครียดบางครั้ง อยู่กับลูกกับหลานนาน
ยายเจ้าของอยู่นี่นะ อันนี้ยายพี่คุณนะ อันนี้ยายพี่คุณนะ อันนี้ยายพี่คุณนะ
น้องออกมาเลยน้อง
ลูกไปลูกไปนอนสอนง่าย
เอารถน้ำพ่อเลยครับมานี่มานี่เอ้ยมีแห้งเลยลูกเลย
ล้างเท้ายังล้างเท้าพ่อแม่ยังทำไงเนาะล้างเท้า
ล้างเท้า
ครับ
สกายนี้ก็ได้สกาย
ทีละคนทีละคน
ครับ
เดียวนิดเดียว
เรียนหนังสือเก่งๆเด้อพี่คุณน่ะหมด หมดแล้วเหลือนับเอง
มาเฟรม
ร่างกายแข็งแรงนะพี่กาย
มีขนม
เปิดแล้ว
โอ้ลูกชายลูกชาย
อ้าวใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
หายไข้เร็วๆนะลูก
แถว
เร็วนะ
นิชาได้แล้วใครยังไม่ได้มาเข้าแถว
เดี๋ยวนะเฟรมเดี๋ยวนะเฟรมลูก
พอแล้ว
อ้าวใครยังไม่ได้
ไปให้ พี่ระดา
เอาพี่เอ็ม
เรียนหนังสือเก่งๆ
หมดแล้วนะเป้หมดยัง
อ่า